พุทธาวาจาเยโนยตาโลธามาวัฏเตอายุโนสุขัง พาลังนะขอให้คุณโยมและครอบครัวมีความสุขความเจริญให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้เจริญพร ขอเจริญรุ่งเรืองในกิจการงาน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พอดีว่าหนูมีเรื่องเดือดร้อนอยากให้พี่ช่วยอะค่ะ ตาหนูเป็นมะเร็งป่วยหนักมาก แต่ว่า ท่านมีพระเก่าแก่อยู่องค์นึงค่ะ หนูอยากจะ หาค่ารักษาพยาบาลมารักษาท่านนะคะ
ตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
โทษนะครับ อุ้ยน้อง อุ้ยนี่ของแท้เลยเนี่ย
พี่ก็ไม่มีความรู้เลยเรื่องพระ
สถานีโทรทัศน์สปริงนิวส์
ส่วนตัวดิฉันแล้วฉันคิดว่าโดนหลอก ง่ายมาก 90% เลยค่ะยังน่ากลัวอยู่อะค่ะ
ก็มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะเพราะเราไม่รู้ว่าของปลอมมันจะผสมอะไรมั่ง
สำหรับผมก็คิดว่าน่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งนะครับ
ลงไปแล้วคนมันรู้แล้วไอ้มิจฉาชีพมันก็คอยสอหา ว่าเด็กคนนี้อยู่ที่ไหนโรงเรียนอะไร
เราพูดรวมๆเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กต้องได้รับความคุ้มครอง
อย่างน้อยเราก็ จะได้ป้องกันตัวเองไว้ก่อนว่า
แต่ก็ยังใช้บริการอยู่ ก็ยังใช้อะค่ะว่าเป็นบริการที่สะดวกอะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเด็กได้ต้องได้รับความคุ้มครองมากกว่าผู้ใหญ่
ข้อมูลส่วนตัวของลูกมากเกินไปนักเพราะว่า วันข้างหน้ามิจฉาชีพก็อาจจะพัฒนาตัวเองขึ้นหรือว่ามี วิธีการมีรูปแบบของแผนอุตสาหกรรมที่มัน ใช้วิธีการในโลกออนไลน์มากขึ้น เป็นเรื่องที่พ่อแม่ก็ต้องระมัดระวังการที่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากเกินไปนัก ในที่สาธารณะก็อาจจะเป็นเป้านิ่งให้กับคนร้ายหรือมิจฉาชีพอื่นๆที่จะรู้ความเคลื่อนไหวของเราได้
ทุกเล่ห์ทุกกลโกงรู้ทันได้ในรายการโชว์เล่ค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านกลับมาติดตามชมรายการโชว์เล่ได้ทุกวันเสาร์ในเวลาเดียวกันนี้นะคะ และสำหรับใครที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังก็สามารถคลิกไปได้ที่ www.springnewstv.co.th ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้ตรวจสอบให้ดี อย่างน้อยที่สุดถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจขอดูบัตรก่อน นะ ขอประทานโทษครับขอดูบัตรข้าราชการคุณหน่อย